สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 นะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงในส่วนของช่วงความรักรายสัปดาห์นะคะ เริ่มที่ชาวเมษก่อนนะคะ อันนี้จะนับเป็นวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เมษายนแล้วกันนะคะ แล้วจะสัปดาห์ได้อย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าวันที่ 1 ถึง 10 เมษายนในเรื่องความรักแล้วกันเนาะ โอเค มาของชาวเมษห่างหายกันไปเนิ่นนานเนาะ อัดไว้วันที่เท่าไหร่ล่ะ 10 วันที่แล้วนะคะ มาดูกันในเรื่องความรัก ชาวเมษก่อนเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ได้เป็นไพ่ Queen of Cups นะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ ถ้าถามในเรื่องของชาวราศีเมษในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย แจงเข้าใจว่ามันเหมือนกับมีโอกาสใหม่ๆ ถ้าถามว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีเหมือนกันนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของคนที่เป็นอาจารย์นะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวคุณรู้สึกหวานละมุนละไมนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเข้ามาจริงหรือว่าเข้ามาหลอกหรือว่ามันโกหกหลอกลวงเราหรือเปล่าแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถ้าตามหน้าไพ่ในช่วงวัน 10 วันนี้นะ ค่อนข้างจะเหมือนมีตัวประกอบมีตัวละครค่อนข้างจะเยอะนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ Queen of Cups เกิดขึ้น คนที่เข้ามาเนี่ยแบบปุบปับเข้ามาแบบเนี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีโอกาสอยากตั้งครรภ์ มีโอกาสตั้งครรภ์สูงมาก Queen of Cups แล้วก็ The Empress เกิดขึ้น จะเห็นว่าเป็นชุดผู้หญิงคุมท้องเนี่ย ผู้หญิงท้อง2คนเลยนะคะ ก็เป็นไปได้สูงที่แบบใครอยากมีบุตรตั้งครรภ์ก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแบบปุบปับกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นเด็กกว่าก็ได้นะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกรกฎมีนพิจิกหรือว่าการพฤษภมังกรก็ได้ แต่เข้ามาในรอบนี้ครั้งนี้นะ อาจารย์เข้าใจว่าตัวคุณน่ะอาจจะมีความคิดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ ว่าจะคบดีไม่คบดีหรือว่าจะยังไงต่อไป หรือบางคนเนี่ยจะเป็นจังหวะบริหารเสน่ห์ทีเดียวก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ 9ถ้วยเกิดขึ้นก็มันเป็นจังหวะเหมือนกับคุยหลายคน ถ้าคุณไม่ได้คุยหลายคน คนที่เข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคุยหลายคนนะคะ บอกไปแล้วว่าลองดูคนที่อยู่ในรูปแบบนักวิชาการนะคะ อาจารย์แบบนี้ ด็อกเตอร์แบบนี้นะคะ เป็นไปได้นะคะ หรือว่าคนที่ The Hermit มันเป็นไพ่นักพรตอะ ก็คงไม่ใช่นักพรตมาบวกมาจีบอะเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าโลกส่วนตัวสูง หรือว่าเป็นคนราศีกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ไพ่จบสรุปของคุณคือได้ไพ่เก้าไม้เท้าเกิดขึ้น บางทีอ่ะคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ หรือว่าด้วยความที่มันวุ่นวายมันเจอคนเยอะแยะมากมายเนี่ยทำให้คุณอ่ะเป็นกังวลใจเป็นพิเศษ แต่จริงๆถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรในชีวิตความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่มากอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่า ตัวคุณอาจจะกังวลใจนะคะ แล้วก็กลัวว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าภาพรวมก็ในช่วง 10 วันนี้เข้าใจว่าเป็นลักษณะของการเห็นอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ แล้วก็มองว่ามันมีตัวประกอบมีคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไพ่จบได้ไพ่ Oracle นะคะ ได้ไพ่ Wedding นะคะ ก็เป็นลักษณะของการจริงจังมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน บอกไปแล้วข้างต้นว่าใครที่อยากมีบุตรมีโอกาสมีบุตรได้นะคะ ถ้าถามถึงคนโสดเลยเนี่ย มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ได้ไพ่ The Sun ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่เนาะ The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใน 78 ใบนะคะ แต่อันนี้เป็นไพ่เวอร์ชันที่ เป็นผู้ชาย2คนนะ อันนี้คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ ดีมากๆ ลองเปิดใจดู แต่อาจารย์เข้าใจว่าตัวคุณน่าจะแบบจังหวะเลือกอยู่ค่อนข้างจะเยอะกังวลใจไม่กล้าเปิดใจ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ 6 เหรียญเกิดขึ้นอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงเวลานี้เหมือนต่างคนต่างยุ่งไม่มีเวลาให้กันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ได้ไพ่5เหรียญนะคะ เหมือน ถ้า5เหรียญปกติอะ มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่ง แต่แจงมองตับจากหน้าไพ่แล้ว แต่งงานแล้วเนี่ยเหมือนกับได้ ออกงานไปเที่ยวรื่นเริงแบบเนี้ยมากขึ้นก็ได้นะ เหมือนต้องใช้จ่ายเงินเป็นพิเศษอะในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีว่ามีโอกาสมีบุตรได้ ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้ อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น หญิงรักหญิงนะคะ ก็9เหรียญเกิดขึ้น แสดงว่าคุณมีโอกาสมีคนเข้ามาเพิ่มเติมได้อีกอะแต่ว่าตัวคุณอะกังวลใจ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะแบบ ปากต่อปากอะบอกต่อกันเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของชาวเมษผ่านไปแล้ว ไพ่พลิก แป๊บนึงนะ แล้วก็ ชาวสิงห์นะคะ วันที่1ถึง10 เมษายนนะคะ ความรักหน้าร้อนจะเป็นอย่างไรนะคะ จะร้อนแรงหรือเปล่านะคะ อากาศร้อนๆเนาะ ต้อง ดูแลใจตัวเองให้ดีนะคะ อุ๊ปส์ ชาวสิงห์ ก็สิงห์เคยบอกไปแล้วเนาะว่าในช่วงปีนี้เนี่ยพฤหัสอยู่ในเรือนของความรักความสัมพันธ์ Love Affair อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะ10ดาบ3ดาบเกิดขึ้นบางคนอ่ะความสัมพันธ์มันจะค่อนข้างคืบคลานไปแบบช้าๆ หรือบางคนเนี่ยที่ผ่านมานะคะ มันมีความสัมพันธ์แบบ 2-3 คนในความสัมพันธ์อ่ะอกหักรักคุดมาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเหมือนเขาจะมาง้อมา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยังไม่ยอมปล่อยให้ไปไหนทำนองนี้นะคะ ก็ได้นะ คุณไม่ยอมปล่อยหรือเขาไม่ยอมไปกันแน่นะคะ ตรงนี้ก็ลองดูแล้วกัน ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกันนิดนึงนะคะ ถ้าถามชาวสิงห์เนี่ย มันมีโอกาสที่มีคนใหม่เข้ามานะคะ มีโอกาสที่เป็นปีของการให้เลือกเฟ้นนะคะ ว่าจะเอายังไงจะไปทิศทางไหนดี มีใครเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ บางคนเนี่ยยังจมอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณคิดมากนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่า เนี่ยไพ่ธาตุน้ำมีคนหันหลังออกนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แต่ก็มีคนธาตุลมที่หันหน้าเข้ามาหาเมถุนตุลกุมนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ย บางทีอ่ะคนที่เขาคบอยู่เนี่ยค่ะ3ดาบ3ถ้วยเนี่ยเหมือนกับเพื่อนของเพื่อนแบบเนี้ยที่มันจะมีปัจจัยเป็นตัวแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของ คนโสดๆเลยที่แบบ ยังไม่มีใครเนี่ย จันก็ว่ามีคนเข้ามาเยอะอยู่ คุณอาจจะแบบไม่กล้าเปิดใจสัก 40% ทำนองนี้นะคะ ยังจมอยู่กับอดีตนะคะ ยังเครียดอยู่ว่าเฮ้ย คนคนนี้เนี่ยจะยังไงต่อไปดีนะคะ เข้าใจว่าถ้าช่วงเวลานี้โสดอยู่เนี่ยลองคุยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นลักษณะของการคุยเหมือนเพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะ The Hierophant เกิดขึ้นก็โอกาสใหม่ๆจริงๆเข้ามาเนี่ยมันมีโอกาสที่ดีนะ มีคนดีๆเข้ามา แต่ตัวคุณเองอะยังจำฝังใจกับคนเก่าๆ ทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดใจได้ 100% นะคะ คนโสดเนี่ยเป็นภาวะลังเลอยู่นะ เอายังไงดี เลือกไม่ได้ ไพ่เลือกเกิดขึ้น2ใบนะคะ 8 7 ถ้วยวันนี้เป็นอะไรพูดผิดพูดถูกเยอะกว่าเดิมอีกนะคะ ดาวพุธยังถอยหลังอยู่หรือเปล่า <laughs> ตรงนี้ 2 ดาบแล้วก็7ถ้วยนะคะ เป็นลักษณะของการที่ตัวคุณต้องเลือกอะลังเลเอายังไงดีนะคะ คนโสดอาจจะไปซ้ายไปขวาหรือว่าจะมีคนเข้ามาที่มากกว่า1คนอะที่ทำให้คุณต้องลังเลหรือว่า2สถานการณ์ก็ได้ว่าเอ้ยจะเอายังไงดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้เป็นจังหวะเหมือนต่างคนต่างอยู่ห่างๆแบบเนี้ยน่าจะเข้ากับตัวเองมากกว่านะคะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการแบบ เหมือน take a break หรือว่าอยู่ไกลกันไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่แบบเนี้ยเป็นไปได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบเฮ้ยมีปัญหาเลิกราแบบเนี้ยไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับการมาอยู่กับตัวเองแล้วก็คิดอะไรหลายอย่างได้มากกว่านะคะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ตรงนี้ ได้ไพ่ ลังเลขึ้นซ้ำนะคะ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเอายังไงดีนะคะ จะเดินหน้าจะถอยหลังหรือว่าจะเอายังไงต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะ แล้วก็เหมือนไพ่ให้อภัยเกิดขึ้น จันก็ว่าลองคุยอีกครั้งดีกว่าไหมนะ ถ้าถามแบบนี้นะ แต่ว่าห้ามคุยแบบทะเลาะกันอะห้ามใจร้อนเด็ดขาดเนอะหน้าร้อนบางทีมันจะทำให้เราแบบอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชายรักชายนะคะ มีโอกาสที่จะมีเด็กกว่าเข้ามาหาคุณนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เข้ามาหาคุณได้ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้เหมือนบางคนเนี่ยเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ขอดู Oracle นิดนึง Religious Factor นะคะ ความแตกต่างนะคะ เชื้อชาติ สัญชาติ ภาษา วัฒนธรรมนะคะ ศาสนาด้วยนะคะ ตรงนี้ที่จะมีผลกับในส่วนของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้อย่างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องศึกษาดูใจกันไปยาวๆนิดนึงนะคะ บางที เคยคุยกับ มันเป็นเขาเป็นนักจิตวิทยาค่ะ เขาบอกว่า เราต้องคิดด้วยนะว่าเขาคนอื่นเนี่ยเขาเติบโตไม่เหมือนกัน ภาษาไม่เหมือนกัน ความเข้าใจไม่เหมือนกัน การเลี้ยงดูไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าให้ลองใส่รองเท้า ของเขาอะดูอะเราลองเอาตัวเองไปใส่รองเท้าเขาดู ก็คือภาษาไทยก็ เอาใจเขามาใส่ใจเราทำนองนี้นะคะก็ลองคิดดูว่าเอ้ยถ้าเราเติบโตในสภาพแวดล้อมหรือว่าการเลี้ยงดูแบบนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการขนาดนั้นนึกออกไหมนะคะ ได้ยินกันหรือเปล่าไม่รู้วันนี้จังใช้เป็นไมค์ ที่เป็นไมค์ไวเลสนะคะ อ่ะมาต่อ ชาวธนูนะคะวันที่1ถึง10เมษายน ธนูนะคะ ตรงนี้ได้เจอ past life หรือเปล่านะคะ High Priestess เกิดขึ้นนะ เป็นลักษณะของคนที่เห็นแล้วคุ้นเคยนะคะ past life เนี่ย บางทีเนี่ย เหมือนแบบ เป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อน พูดแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นคู่จะไม่เป็นคู่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ การ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเหมือนกับบุญทำกรรมแต่ง หรือว่าถ้าหมดเวลาที่จะมาเจอกัน มันก็ต้องแยกย้ายกันไปแบบนี้นะคะ บางทีบางคนเนี่ยคบกันเป็นแฟนแต่งงานไปแล้วเรามาถามว่า เฮ้ย เป็นเนื้อคู่หรือเปล่า ถ้าคุณกับเขาได้คบกันแล้วเนี่ย มันต้องเป็นคู่คนนึงแหละนะคะ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่คุณได้เจอแล้ว เฮ้ย คนนี้ถูกชะตาใช่มากๆเลย โดยส่วนตัวเนี่ย เวลาที่เอาดวงผู้ชาย หรือว่าเอาดวงแบบ เหมือนพี่น้อง เครือญาติเนี่ยนะ มาผูกกับตัวเองเนี่ยค่ะ มันต้องมีจุดอะไรสักอย่างที่แบบผูกพันกันมาก่อนถึงจะแบบได้มาเจอกันทำนองนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าธนูก็มันยังมีคนที่แบบมามาไปไปมามาหายหายอยู่นะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าคนที่แก่กว่าหรือว่าคนราศีเมษตรงนี้นะคะ ธาตุลมก็ได้นะคะ เมถุนตุลกุมก็ได้ ที่เข้ามาแล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกแบบเหมือนว้าวุ่นใจเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้มีไพ่ Major Arcana ด้วยกัน 4 ใบนะคะ The High Priestess The Fool Temperance แล้วก็ Emperor นะคะ คือเหมือนตัวคุณอ่ะบางทีก็อยากจะเริ่มต้นใหม่นะอ่ะ Hermit ตามมาด้วยขอโทษด้วยค่ะ มันเหมือนอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่บางคนเนี่ยก็ยังมีภาวะมามาไปไป ยังไม่จบ หรือว่าตัวคุณเองหรือเปล่าที่ว่ายังไม่จบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ 2-3 ความสัมพันธ์เนี่ยยังมีดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตัวคุณก็ยังรออยู่นะคะ กับสถานการณ์ความรักในครั้งนี้ว่าจะเอายังไงต่อไปดี ระวังเรื่องการทะเลาะนิดนึงนะคะ บางทีคำพูดของคุณเองนี่แหละ เป็นการผลักใสไล่ส่งเขาไปนะคะ แล้วก็ไพ่7ดาบเกิดขึ้น บางทีความสัมพันธ์เนี่ยต้องระวังเรื่องการแอบทำอะไรลับหลังเป็นพิเศษนะคะ ชู้รักแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ หรือว่าการคบซ้อนแบบนี้ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ The Hermit ตบท้ายคือ เหมือนบางคนน่ะ ถ้าเหมือน เจ็บผิดหวังกับใครบางคนมาอยากเริ่มต้นใหม่เนี่ย แล้วมันกลัวเหมือนกับก้าวขาก็ไม่ได้นึกออกไหมเหมือนกับขาหนึ่งก็แบบเอ้ยคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะมามาไปไปหรือว่าเรายังคิดถึงเขายังตัดไม่ขาดกับอีกขาหนึ่งพอจะไปก็แบบเอายังไงดีไม่กล้าจะไปสุดท้ายไพ่ The Hermit เกิดขึ้นจังว่าตัวคุณอาจจะเป็นจังหวะรอเป็นพิเศษก็ได้หยุดอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวก่อนนะคะในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นในส่วนของคนโสดเลยนะลองดูอาจจะมีคนธาตุน้ำธาตุลมเข้ามากรกฎมีนพิจิกเมถุนตุลกุมหรือว่าราศีเมษหรือว่าราศีกันนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อ่ะตรงนี้ชัดๆลองดูคนราศีกันนะคะ เป็นหลักนะ กัน พฤษภมังกรก็ได้แต่ว่าค่อนข้างชัดคือค่อนข้างไปที่กันนะแล้วก็ มันมีการได้คุยอะแต่ว่าบางทีบางคนอะขอคุยเป็นเพื่อนไปก่อน หรือว่ายังไม่อยากเปิดใจ 100% ขนาดนั้น ดูต่างชาติต่างภาษา คนในเครื่องแบบก็ได้ พ่อม่ายก็ได้ หรือว่าคนที่เป็นตำแหน่งแบบหัวหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ นักราชการ นักการศึกษา ครูอาจารย์เนี่ยก็ได้เหมือนกัน ต้องขอโทษด้วยวันนี้พูดผิดเยอะมากเลยกว่าปกติอีกนะคะ หรือว่าดาวพุธมันเพิ่งทำมุมส่งถึงแจง อ่ะถอยหลังนะคะ โอเค ตรงนี้ลองดูมีโอกาสมีคนเข้ามานะ แล้วก็ระวังนิดนึง บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่โสด 100% นะคะ คนที่มีคู่นะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะชัด Temperance เกิดขึ้นนะคะ มามาไปไปค่อนข้างจะชัดนะ แล้วก็ที่บอกไป เดี๋ยวพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ย คนเก่าๆ คนเดิมๆเนี่ย มามาไปไปวนๆน่ะ เกิดขึ้นได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าคนที่คุณไม่เคยคบมาก่อน แต่เขาเคยมาจีบคุณเนี่ย เป็นช่วงจังหวะวนน่ะ มามาไปไปค่อนข้างจะชัด ก็ลองดูไปแล้วกันว่าเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ไพ่เดทเกิดขึ้นนะ เป็นลักษณะของการจบความสัมพันธ์ หรือจบอะไรบางอย่างที่มันไม่ดี จบปัญหา จบอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ได้นะ แล้วก็ เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่านี้นะคะ คนที่เป็นชายรักชายนะคะ ตรงนี้สี่ดาบเกิดขึ้น อาจจะต้องเฝ้าระวังอารมณ์ความรู้สึกหรือว่านิ่งกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้จังว่าเฉยๆไปก่อนดีกว่า ดูว่ามีคนเข้ามาเยอะ แต่ตัวคุณยังไม่เลือกใครนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่า ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์อะไรนะ พิสูจน์ใจหรือเปล่า นั่นแหละเป็นการดูไปเฉยๆก่อน แล้วคุณก็หยุดนิ่ง คุณหยุดดูอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็น หญิงรักหญิงนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินกันย์พฤษภมังกรที่เข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะ ยังไงก็สุขสันต์ วัน ไม่ใช่วันเกิดสิ สุขสันต์ในส่วนของ หน้าร้อนนี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ